เพิ่งจะผ่านวันเกิดพี่ชายสุดที่รักนะคะคุณโตโน่ ภาคินแน่นอนว่าคุณกัน นภัทรน้องชายสุดที่รักนะคะก็เตรียมของขวัญเอาไว้ให้ค่ะแต่งานนี้นะคะหนุ่มกันเนี่ยถึงกับพูดไม่ออกเลยเมื่อตั้งใจจะเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายสุดที่รักด้วยการซื้อของขวัญสุดพิเศษให้แต่ดันถูกหนุ่มโตโน่เซอร์ไพรส์กลับนั่นเองค่ะ
อยากจะเซอร์ไพรส์พี่โน่แต่ว่าไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์กลับ
อะฮะ อืมความตั้งใจครั้งนี้ของเราคือยังไงบ้างคะ
ความตั้งใจของผมเนี่ยคือวันเกิดพี่โน่จริงๆแล้วก็อวยพรในวันที่ตรงวันนั่นแหละแต่ว่าไอ้วันที่เราซื้อเนี่ยคือวันที่เราไปเจอพี่โน่นัดเตะบอลกันพอดีแล้วมันก็เลยมา2วันวันเกิดจริงๆครับ แล้วก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นว่าคือเราผมมาชอบดูรองเท้าช่วงนี้เวลาที่เราอินอะไรใช่ไหมเราก็จะแบบดูพวกร้านรองเท้าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอคู่หนึ่งที่มันแบบ
อา
limited แล้วเป็นรุ่นที่พี่โน่เขาใส่
อาเหมาะเขาเลย
แล้ว ก็ถามว่าพี่โน่แอบถามพี่โน่ใส่รองเท้าไซส์อะไรบอก255
อืม
เฮ้ย255เดี๋ยวคนไปจำมานะเดี๋ยวคนไปซื้อให้
อา <laughs>
แล้วเขาบอกว่า255เหลือคู่สุดท้ายพอดีครับคู่นี้สี limited เลยสีทองล้วนอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยพี่ส่งทันไหมอ่ะพรุ่งนี้แล้วเขาอยู่แบบอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ทันครับพี่เดี๋ยวผมรีบส่งให้เลยครับเขาก็ส่งมาทันแล้วก็แบบโหมันใจฟูมากพี่โน่ต้องดีใจเว้ย happy เซอร์ไพรส์แรกคือฝนตก
เออ อืม
แล้วสนามมา cancel พี่โน่บอกว่าเฮ้ย cancel ว่ากันไว้วันหลังนะเฮ้ยพี่เพิ่งได้ป่ะพี่อยู่แถวสนามก่อนได้ป่ะเพราะว่าผมเอาของขวัญมาให้พี่
อา
มึงก็ให้คนอื่นก็ได้ ไม่ได้เดี๋ยวของมันเสียมันเน่า
อา
เขาก็ กูต้องรอมึงที่ไหนเนี่ย ก็อยู่แถวห้างแถวนั้นก็ได้โอเคโอเคพี่รอที่นี่นะแล้วก็พอเจอปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตามคลิปเลยครับก็ลงไปหาแก ลงไป โน่ Happy Birthday นะครับเขาเปิดโหยกัน คิดว่าดีใจเว้ย แล้วดีใจแปลกๆว่ะ
เออๆ
กูมีแล้ว ลังเลก่อนว่าพูดเล่นหรือพูดจริงตอนแรกเพราะว่าพี่ก็ชอบอำเราอะไรเงี้ย จริงนี่หว่าไปคืนได้ไหม พอไปคืนได้ไหมปุ๊บเนี่ยใจร่วงลงไปแล้วแบบ
ไม่รับเลย
คือไม่รับแน่ๆพอด้วยความที่ว่าเขามีแล้วจริงๆอ่ะเขาก็บอกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นก็ได้กันไปซื้อลูกบอลแจกน้องๆโอ้โห
<laughs> อา อา
ดูเป็นคนชั่วไปเลย ไปซื้อบอลแจกน้องๆหรือว่าแบบ
เออ
เฮ้ยเอาไปทำที่มีประโยชน์อะไรทำอะไรที่มีประโยชน์ก็ได้
อืม
ครับพี่ได้ครับ
อืม
แล้วก็เซอร์ไพรส์กลับครับ
ส่วนล่าสุดค่ะก็ได้ไปร่วมงานกับนุนิว ชวรินทร์นะคะกันก็เผยว่าดีใจที่ feedback นั้นค่อนข้างดี ส่วนงานคู่กับหนุ่มริท เรืองฤทธิ์นะคะก็ยังคงอยู่ในกระบวนการตัดสินใจของผู้ใหญ่ ฝากแฟนๆรอติดตามผลงานของทั้งคู่กันต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ